อคติทางข้อมูลนะครับหรือว่าเป็น bias เกิดขึ้นที่ทำให้รัฐบางทีอาจจะมีการเสริมแต่งข้อมูลขึ้นมาแล้วกลายเป็นว่าปัญหาที่แท้จริงกลับกลายเป็นปัญหาที่ไม่ใช่ที่แท้จริงขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับในส่วนที่4เนี่ยวิธีการก่อตัวของประเด็นปัญหาสาธารณะเนี่ย มันคืออะไรคือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าประเด็นปัญหาสาธารณะเนี่ยสภาพแวดล้อมและโครงสร้างขององค์การภาครัฐเองเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างซับซ้อนอย่างที่เคยกล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับทำให้การที่จะพิเคราะห์หรือว่าสังเคราะห์หรือวิเคราะห์อะไรบางอย่างเนี่ยหรือที่เราอาจจะพูดในภาษาวิชาการว่าเป็นการพิเคราะห์วรรณกรรมเนี่ยนะครับที่เกี่ยวกับตัวเนื้อหาหรือแก่นแท้ของตัวสภาพปัญหาเนี่ยมันเลยเป็นสิ่งที่ต้องจำเป็นค่อนข้างมากที่จะต้องพิจารณาประเด็นปัญหาและโอกาสที่เกิดขึ้นตรงนั้นเพื่อที่จะนำข้อมูลที่พิจารณามาแล้วเนี่ยนำมากำหนดเป็นนโยบายสาธารณะซึ่งอย่างที่บอกนะว่าวิธีการนี้เนี่ยมันเป็นการพิจารณาประเด็นปัญหาเนี่ยซึ่งมันอาจจะมีวิธีการอยู่ด้วยกันประมาณ4อย่างด้วยกันคร่าวๆเนาะคืออย่างแรกเลยเนี่ยคือการพิจารณาประเด็นปัญหาทางอ้อมนะครับ2เนี่ยการพิจารณาประเด็นปัญหาแบบมีเงื่อนไข3คือการค้นหาประเด็นปัญหาแบบไม่เป็นทางการและแน่นอนอย่างสุดท้ายคือการค้นหาประเด็นปัญหาแบบเป็นทางการเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือวิธีการที่เราจะเริ่มวิธี พิเคราะห์หรือว่าสังเคราะห์วิเคราะห์มันออกมานะครับต่อมาเนี่ยในส่วนที่5เนี่ยปัจจัยที่เอื้ออำนวยต่อการก่อตัวของประเด็นบ้างล่ะ ในการค้นหาประเด็นปัญหานะครับเราจำเป็นเนี่ยที่จะต้องใช้ข้อมูลที่เกี่ยวกับประเด็นปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้บริการหรือผู้รับบริการว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนะครับหรือปัญหาที่เกิดขึ้นใหม่หรือเป็นที่ต้องการที่ต้องได้รับการทบทวนใหม่อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เอื้ออำนวยเหมือนกัน ที่ทำให้ปัญหาสาธารณะมันก่อตัวขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งประเด็นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่ดันค้นพบวิธีใหม่ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเราอาจจะรู้มาก่อนว่าตอนเราแก้ PM 2.5 เราใช้วิธีการแก้ปัญหานี้โดยการ พ่นน้ำแต่พอออกมาเรามีนักวิชาการในสายวิทยาศาสตร์บอกว่ามันใช้ไม่ได้นะมันต้องใช้วิธีอื่นอันนี้ก็จะเป็นทางแก้ปัญหาที่ค้นพบใหม่ซึ่งก็จะทำให้ประเด็นปัญหาสาธารณะในเรื่องฝุ่นมันก็จะถูกเปลี่ยนแปลงรูปทรงหรือว่าถูกกระชับรูปร่างให้มันเป็นปัญหาสาธารณะตัวใหม่ที่จะต้องถูกเข้าสู่กระบวนการการเมืองในการที่จะกำหนดนโยบายออกมานะครับหรือแม้กระทั่งประเด็นในเรื่องของข้อมูลด้านต่างๆทางสังคมหรือตัวชี้วัดทางสังคมที่มีการกฎเกณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับวันหนึ่งประชาชนส่วนใหญ่ในสังคมไม่ค่อยเดือดร้อนในเรื่องของการคอร์รัปชันในวงการสงฆ์เท่าไหร่แต่พอมายุคสมัยเปลี่ยนไปกลายเป็นว่าคนให้ความสนใจมากขึ้นอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ปัญหาสาธารณะก็ถูกก่อตัวขึ้นมาด้วยปัจจัยเหล่านี้นะครับหรือแม้กระทั่งการที่เกิดเทคนิคแบบคาดคะเนเชิงตัดสินใจมาว่าคิดว่าในอนาคตมันน่าจะมีแบบนี้เกิดขึ้นแน่ๆมันก็ทำให้ประเด็นสาธารณะเริ่มถูกก่อร่างสร้างตัวมาเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนที่6เนาะ องค์การที่ทำหน้าที่ก่อตัวประเด็นปัญหาสาธารณะ แน่นอนครับว่า หน้าที่ขององค์กรที่ต้องเข้ามาในเรื่องของก่อตัวประเด็นปัญหาสาธารณะมันคืออะไร คือบางครั้งเนี่ยประเด็นปัญหาสาธารณะเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอยู่ มันยังไม่ได้ถูกเรียกว่าสาธารณะ เพราะว่ามันยังไม่ได้เป็นกระจายวงกว้างที่ทุกคนทั่วทุกจังหวัด หรือทั่วทุกพื้นที่ได้รับผลกระทบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งองค์กรภาครัฐเองที่มีหน่วยงานพันธกิจวิสัยทัศน์ที่จะต้องเข้ามารับฟังปัญหาบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องเข้าไปคลุกคลีเพื่อไปโฟกัสหรือว่าไปเสาะหาปัญหาที่แท้จริง ว่าปัญหาในระดับพื้นที่ตรงนั้น แท้จริงแล้วมันเป็นปัญหาสาธารณะที่ในพื้นที่อื่นๆ ก็เจอเหมือนกันหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์การที่ทำหน้าที่ตรงนี้อย่างที่บอกเลยแน่นอนว่าโดยทั่วไปมันจะเป็นภารกิจของหน่วยงานฝ่ายปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นในกรมในกองหรือแผนกขององค์การภาครัฐเนาะและแน่นอนว่าอีกหน้าที่หนึ่งเลย คือการที่องค์กรเหล่านั้นเนี่ยเขาควรจะต้องให้ความสนใจในการ หาข้อมูล หรือแม้กระทั่งหน่วยงานภาคประชาสังคมเองเนี่ยก็อาจจะต้องมีการให้ข้อมูลกับหน่วยงานนอกภาครัฐด้วย หรือว่าตัวภาครัฐเองด้วยนะครับหรือบางทีอาจจะมีองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรหรือที่เรียกว่า NGO เนี่ยก็อาจจะเข้ามาในการรวบรวมปัญหาแล้วยื่นให้กับรัฐก็ได้นะครับเพื่อให้รัฐเนี่ยสามารถที่จะเอาปัญหาเหล่านี้ไปใช้พิจารณาต่อที่จะสร้างนโยบายสาธารณะออกมา หรือบางครั้งในบางปัญหามันเป็นปัญหาที่เปราะบางแล้วก็ค่อนข้างอ่อนไหวละเอียดอ่อนนะครับ บางทีก็อาจจำเป็นจะต้องใช้หน่วยงานนอกภาครัฐเนี่ยเข้ามาให้ความสนใจในการรวบรวมเก็บข้อมูลตรงนั้น เพราะอะไร เพราะว่าในบางปัญหาที่ละเอียดอ่อนตรงนั้นเนี่ยถ้าหากรัฐบาลลงเข้าไปเป็นคนเก็บปัญหา หรือว่ารวบรวมปัญหาเหล่านั้นเสียเองเนี่ยบางทีมันอาจจะมีในเรื่องของอคติทางข้อมูลนะครับหรือว่าเป็น bias เกิดขึ้นที่ทำให้รัฐบางทีอาจจะมีการเสริมแต่งข้อมูลขึ้นมา แล้วกลายเป็นว่าปัญหาที่แท้จริงกลับกลายเป็นปัญหาที่ไม่ใช่ที่แท้จริงขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่องค์กรที่ทำหน้าที่ในการก่อตัวประเด็นปัญหาสาธารณะเนี่ยก็ต้องค่อยๆที่จะพิจารณาถึงความจำเป็นและก็ความสำคัญที่จะต้องเข้าลงไป จัดการในเรื่องของประเด็นปัญหาเหล่านั้นนะครับอ่ะต่อมานะครับเรารู้เรื่องของการก่อตัวของประเด็นปัญหาสาธารณะไปแล้วเนี่ยเราจะมาดูกันบ้างว่าหลังจากที่เรารู้แล้วว่าประเด็นปัญหาสาธารณะมันก่อตัวมาได้อย่างไรบ้างแล้วเนี่ยสิ่งต่อมาที่จะต้องเกิดขึ้นคือแน่นอนคือการกลั่นกรอง การกลั่นกรองประเด็นปัญหาเนี่ยมันจะเป็นขั้นตอนที่เราเนี่ยจะเริ่มรู้แล้วว่าเมื่อเราได้มีการระบุประเด็นปัญหานโยบายแล้วนะครับผู้กำหนดนโยบายเนี่ยอาจจะมอบหมายให้หน่วยงานใดนะครับในองค์การหรือว่าสังคมนะครับทำหน้าที่วิเคราะห์ประเด็นปัญหา ผู้ทำหน้าที่กลั่นกรองประเด็นนโยบายนะครับ เพื่อที่จะให้ได้รู้ว่าการทำงานตรงนี้เนี่ยเราจะต้องมีการกลั่นกรองเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปว่าผู้ทำหน้าที่กลั่นกรองประเด็นนโยบายเนี่ยควรจะต้องเข้าใจประเด็นสำคัญสำคัญนะครับ ดังนี้เลยนะครับคือ 1 คือวิธีการกลั่นกรองประเด็นปัญหานะ2คือการกลั่นกรองประเด็นปัญหาหน่วยงานนะครับ3คือเกณฑ์ที่ใช้พิจารณากลั่นกรองประเด็นปัญหา และก็ 4 คือกระบวนการกลั่นกรองประเด็นปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาดูกันทีละประเด็นกันเลยเนาะประเด็นแรกนะครับคือวิธีการกลั่นกรองประเด็นปัญหา มันหมายถึงอะไร มันหมายถึงกระบวนการคัดเลือกประเด็นปัญหาที่จะนำมากำหนดขอบเขตของประเด็นปัญหานโยบายของหน่วยงานในระดับต่างๆ การกลั่นกรองประเด็นปัญหานโยบายอาจดำเนินการได้ด้วย 3 วิธีนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบวิธีแบบสมเหตุสมผลหรือว่า rational นะครับ แบบไม่มีระเบียบ ที่เป็น muddling thought นะครับ หรือแม้กระทั่งแบบผสมที่เป็น mix scanning นะครับ ทีนี้ต่อมาครับ2ครับการกลั่นกรองประเด็นปัญหาหน่วยงาน การกลั่นกรองประเด็นปัญหาเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของฝ่ายวางแผนเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นนะ ประเด็นปัญหาต่างๆจำนวนมากเนี่ยจะถูกส่งเข้ามาในหน่วยงานที่ทำหน้าที่กลั่นกรองประเด็นปัญหา ซึ่งวิธีการสำหรับการกลั่นกรองประเด็นปัญหาของหน่วยงานหนึ่งๆเนี่ยมันอาจจะแบ่งเป็น 4 วิธีได้ ได้แก่นะครับ วิธีที่1เนี่ยคือการเรียงลำดับการพิจารณาประเด็นปัญหาที่เข้ามาก่อนหลัง วิธีที่ 2 คือการพิจารณาประเด็นปัญหาที่มีความสำคัญเป็นอันดับแรกนะครับ3นะครับหรือเป็นวิธีที่ควรปรึกษาบุคคลภายนอก หรือฝ่ายวางแผนให้เขาให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็4นะครับวิธีที่ใช้ตรวจสอบรายการของลักษณะประเด็นปัญหามาเป็นกฎเกณฑ์ ต่อมานะครับส่วนที่3เนี่ยคือเกณฑ์ที่เราใช้พิจารณากลั่นกรองประเด็นปัญหา เกณฑ์นะครับเราสามารถที่จะแบ่งสโคปนะครับหรือว่าขอบเขตของเกณฑ์ที่ใช้พิจารณากลั่นกรองเนี่ยได้ประมาณนี้นะครับคือเกณฑ์แรกเนี่ยคือเกณฑ์บริบทของประเด็นปัญหาครับก็ต้องไปดูในเรื่องของเวลาที่ใช้เวลาวิเคราะห์ประเด็นปัญหาเหล่านั้นว่ายาวนานมากน้อยแค่ไหนนะครับประเด็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการเมืองมีการเกี่ยวข้องมากน้อยไหมนะครับประเด็นปัญหาที่มักถูกกำหนดสถานะที่แน่นอนไว้แล้วล่วงหน้าเพราะบางทีเนี่ยเรื่องบางเรื่องมันอาจจะมีการกำหนดล่วงหน้าเท่าที่ทำได้นะครับว่ารู้ว่าเป็นปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นแน่ๆในอนาคตอย่างเช่นภัยแล้งน้ำท่วมพวกนี้นะครับ ประเด็นปัญหาที่มีความเป็นศูนย์กลางหรือเปล่าความเป็นศูนย์กลางคืออะไรคือการที่มันเป็นเรื่องที่มันสร้างผลกระทบให้กับคนแทบทั้งประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นประเด็นปัญหาที่เราอาจจะใช้เกณฑ์ของบริบทของประเด็นปัญหานี้มากลั่นกรองก็ได้นะครับหรือ2เกณฑ์กลั่นกรองคือแบบที่2คือลักษณะของประเด็นปัญหามันมีประกอบอะไรได้บ้างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประเด็นปัญหาที่แก้ไขได้ยากที่จะต้องควรนำมาวิเคราะห์ การมีความเห็นพ้องต้องกันกันในประเด็นปัญหานั้นของกลุ่มคณะกรรมการหรือองค์กรใดองค์กรหนึ่งนะครับที่พิจารณาร่วมนะครับแล้วก็ประเด็นปัญหาที่มีความซับซ้อนประเด็นปัญหาที่มีความไม่แน่นอนสูงในหลายๆแง่มุมแล้วก็ประเด็นปัญหาที่มีค่านิยมแฝงอยู่นะครับองค์ประกอบเหล่านี้เนี่ยล้วนเป็นองค์ประกอบที่สามารถที่จะใช้เป็นเกณฑ์ลักษณะของประเด็นปัญหาเนี่ยมากลั่นกรองได้เช่นเดียวกัน เกณฑ์ที่3ครับเกณฑ์ที่3คือเกณฑ์ผลกระทบของประเด็นปัญหานั้นบางทีเราอาจจะพิจารณากลั่นกรองประเด็นปัญหาจากผลกระทบของประเด็นปัญหาของมันอีกทีหนึ่งก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราต้องดูว่าก่อนหน้านี้มันมีการยุติโครงการหรือกิจกรรมที่ทำอยู่หรือไม่ ประชาชนจำนวนมากได้รับผลกระทบจากประเด็นปัญหาไหมนะครับ กลุ่มที่ได้รับผลประโยชน์ หรือได้รับผลกระทบมีความสำคัญและมีการจัดองค์การของกลุ่มเป็นอย่างดีหรือเปล่านะครับ ผลกระทบมีความสำคัญต่อกลุ่ม แม้จะมีกลุ่มขนาดเล็กอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าคิดนะครับ ผลกระทบขยายขอบเขตออกไปกระทบประเด็นปัญหาอื่น หรือต่อหน่วยงานอื่น หรือต่อระบบสังคมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ผลกระทบต่อการปรับเปลี่ยนทางเลือกการดำเนินงานของหน่วยงานหรือองค์การ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลกระทบที่เกิดขึ้นจากประเด็นปัญหาเหล่านี้เนี่ยก็สามารถที่นำมาใช้เป็นเกณฑ์ได้นะครับ ที่เราจะเอามากลั่นกรองของประเด็นปัญหาที่กำลังจะพิจารณาอยู่ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาดูกันต่อครับว่า แล้วถ้าในเมื่อเรารู้ว่าเราจะกลั่นกรองด้วยวิธีการหรือพิจารณาตัวกลั่นกรองปัญหาเนี่ยด้วยเกณฑ์เหล่านี้แล้วเนี่ยแล้วเรานิยามประเด็นปัญหาอย่างไง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะนิยามประเด็นปัญหาให้ได้ชัดเจนมันก็มีวิธีของมันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลนะครับที่ให้คำนิยามโดยที่ซึ่งทำหน้าที่นิยามประเด็นปัญหาและเหตุผลของการนิยามประเด็นปัญหาเหล่านั้น หรือว่าประเด็นปัญหาที่แท้จริง และประเด็นปัญหาที่ได้นำไปดำเนินการแก้ไขมาแล้ว หรือการนิยามโดยที่เกิดจากความเห็นพ้องต้องกันนะครับกับประเด็นปัญหานั้นๆ บางครั้งเรื่องของช่วงเวลาช่องเวลาของการนิยามประเด็นปัญหาก็เป็นสิ่งที่สามารถใช้เป็นวิธีการนิยามได้เช่นเดียวกัน รวมถึงกรอบของนโยบายครับหรือข้อสมมติฐานเบื้องต้นสำหรับการนิยามก็เช่นเดียวกันนะครับหรือข้อสมมติฐานบางสิ่งที่อาจจะฟันธงมาแล้วนะครับก็สามารถใช้นิยามประเด็นปัญหาได้เช่นเดียวกัน หรือรวมถึงการโครงสร้างครับโครงสร้างของประเด็นปัญหาที่มีเหตุและเป็นผลได้ชัดเจนนะครับหรือการนิยามโดยที่เราใช้วิธีดูที่เรื่องของปัญหาอาจจะได้รับการนิยามเป็นความหมายเฉพาะเจาะจงอันนี้ก็ใช้นิยามประเด็นปัญหาได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ส่วนสุดท้ายคือในเรื่องของระยะเวลาและวิธีการทบทวนประเด็นปัญหาครับที่อาจจะเอามาช่วยในการนิยามตรงนี้ให้มันชัดเจนมากขึ้นครับก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าใน unit ที่ 5 นี้เนี่ยมันเป็น unit ที่เรากำลังคุยกันเรื่องของตัวขั้นตอนแรกมันคือเรื่องของการก่อตัวของนโยบาย แต่อย่างที่บอกครับว่าการที่นโยบายจะก่อตัวได้นั้นเนี่ยมันอาจจะต้องถอยหลังกลับไปที่เราต้องมองเรื่องของการที่แล้วมันมาจากรากเหง้าคือปัญหา แน่นอนว่ามนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมนะครับปัญหาเนี่ยมันมีมากมายเต็มไปหมด ไม่ว่าใครก็ตามที่พูดออกมาจากปากว่าฉันกำลังเจอปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้ แน่นอนครับว่าทุกคนก็ล้วนที่จะมองว่ามันคือปัญหาสำคัญที่สุดสำหรับเขา แต่ในฐานะที่เราเป็นรัฐหรือเราเป็นองค์กรตรงกลาง หรือในอนาคตน้องๆนักศึกษาทุกคนอาจจะได้เป็นผู้ที่เป็นนักกำหนดนโยบายก็ได้เนี่ยเราต้องมานั่งทำหน้าที่ในการดูดีๆนะครับว่า แล้วปัญหาของทุกคนที่ทุกคนพูดออกมาว่ามันสำคัญทั้งหมดนั้น ในแง่ของคนที่เราเป็นคนดูภาพรวมทั้งประเทศเนี่ยและต้องทำการแก้ไขปัญหานั้นในวงกว้าง เราต้องพิจารณานะครับว่ามันเป็นปัญหาที่เป็นสาธารณะมากพอหรือเปล่า และปัญหาไหนล่ะที่มันเป็นปัญหาที่เราจะต้องมานั่งพิจารณาว่ามันคือสิ่งที่เราต้องเร่งแก้ไขก่อน เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่าการจัดลำดับความสำคัญคือสิ่งที่จำเป็นต้องทำเพราะฉะนั้นใน unit ที่ 5 นี้อาจารย์พอจะสรุปรวมได้นะครับว่าตั้งแต่ที่เราดูเรื่องของการก่อตัว ตัวปัญหาการกลั่นกรองการพิจารณาต่างๆ รวมถึงวิธีการที่เราจะนิยามว่ามันเป็นปัญหาหรือไม่นั้น หรือมันเป็นแค่ข้อเรียกร้อง หรือเป็นคำเสียงบ่นหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเราต้องมานั่งนิยามตรงนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนี่คือใน unit 5ที่ทุกคนจะได้เรียนรู้กัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวใน unit ถัดไปหรือว่าหมวดที่6เนี่ยเราจะเป็นหมวดที่เราจะต้องมานั่งคุยกันแล้วนะครับว่าเราเนี่ยจะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 คือการกำหนดนโยบายสาธารณะว่าจากที่ปัญหาเราพิจารณามาทั้งหมดแล้วนิยามมาชัดเจนแล้ว เราจะนำไปสู่กระบวนการสร้างเป็นนโยบายสาธารณะกันยังไงได้บ้าง เพราะฉะนั้น ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปนะครับ ค่อยๆทำความเข้าใจกันไป เชื่อว่าถ้าเราทำความเข้าใจตามทันที่อาจารย์ว่าเนี่ยเราก็จะไม่งงนะครับ เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยละกันสำหรับ unit ที่ 5 นี้ครับ